วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกา นายพีระ อากาศชัย ผู้อำนวยการฝ่ายอำนวยการ ท่าอากาศยานดอนเมือง เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ AOT พี่อาสา กิจกรรม AOT ซี เอส อาร์ อาสาสอนดับเพลิง พร้อมมอบถังดับเพลิงจำนวน ยี่สิบสาม ถัง ให้แก่ ดอกเตอร์สุมารี รามฤทธิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยา โดยมีนายดังลั่น บุญยพุทธรังสี รองผู้อำนวยการฝ่ายดับเพลิงและกู้ภัย ท่าอากาศยานดอนเมือง พนักงานทรม อาจารย์ และนักเรียนเข้าร่วมพิธี ณ โรงเรียนมัธยมสังคีตวิทยา กรุงเทพมหานคร โครงการ AOT พี่อาสา จัดขึ้นเพื่อให้โรงเรียนและชุมชนโดยรอบท่าอากาศยาน ได้รับประสบการณ์ความรู้ที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขสถานการณ์เบื้องต้นเมื่อเกิดอัคคีภัย โดยได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานด้านการดับเพลิงและกู้ภัย มาให้ความรู้ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ได้แก่ การดับเพลิงขั้นต้น การระวังป้องกันและระงับการเกิดอัคคีภัย การเสริมสร้างประสบการณ์จากสถานการณ์จำลอง พร้อมอุปกรณ์จริง แก่คณะอาจารย์และนักเรียน ถือเป็นการสร้างความตระหนักในเรื่องความปลอดภัยในการดำรงชีวิตต่อตนเองและชุมชน